หนังคนละม้วน ความจริงจากวาดิมคบซาร่าแค่ 3 เดือน แต่ถูกบอกเลิก สวัสดีทุกคน อันดับแรกผมขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน และสับสนอลหม่านครั้งนี้ ผมเขียนจดหมายนี้เพื่อเคลียร์บางอย่างให้ชัดเจน ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือหลอกลวง ผมเดทกับซาร่า คาซิงกินีแค่ 3 เดือนในช่วงระหว่างตุลาคม 62 ถึงมกราคม 63 ขณะที่มาทำงานที่กรุงเทพ เราคุยกันเรื่องแต่งงาน แต่ในความจริงความสัมพันธ์เราไม่อาจไปไกลมากกว่านี้ การเดททั่วไปเธอบอกเลิกผมด้วยตัวเองเมื่อมกรา 63 และผมต้องยอมรับมัน ผมบอกลากรุงเทพในทันที และเราไม่ได้พูดคุยกันตั้งแต่นั้นมา ใครก็ตามที่จงใจกระทำความชั่วร้ายอย่างไม่มีเหตุผลและไร้ศีลธรรม รวมถึงการแต่งเรื่องปลอมๆ ปล่อยข่าวโคมลอย ทำลายชื่อเสียงและคุกคามผม ผมขอแจ้งชัดเลยว่า ผมพร้อมจะใช้มาตรการที่รุนแรงกว่านี้ ขอบคุณที่อ่านครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน